ข้อที่20นะครับบอกว่าถามว่าข้อใดต่อไปนี้ผิด มันผิดตรงไหนข้อไหนผิดนะครับเป็นการทำอะไรเหมือนเดิมครับ เป็นการ เปรียบเทียบเห็นไหมเป็นการเปรียบเทียบเหมือนเดิมเพราะมีเครื่องหมายอะไรครับ น้อยกว่า ข้อเมื่อกี้เราทำฐานเราทำ เลขชี้กำลังให้เท่ากันใช่ไหมข้อนี้อาจจะต้องทำฐานให้เท่ากันด้วยสังเกตว่าฐานสองข้างเหมือนกันไหม อย่างเช่นมันมีตัวที่มันมีร่วมกันเลยคือมันมีอะไรอยู่ครับ มันมี24ยกกำลัง30หมดเลยไหมครับแต่ละข้อ แล้วเหมือนกันหมดไหมไม่ดูฐานครับฐานเป็นฐาน2ฐาน3ฐาน4เหมือนกันไหมอันนี้2 3 4 2 3 4เหมือนกันใช่ไหมครับแต่เลขชี้กำลังเป็นไงครับต่างกัน เราเช็ค24ก่อนเราเช็ค24 24เกิดจากอะไรคูณกัน2คูณ3เป็น6คูณ4เป็น24สังเกตไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นฐาน24คือฐาน2ฐาน3ฐาน4คูณกัน ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเราจับไอ้24ตัวนี้ครับยกกำลังอะไรครับเหมือนกันเลยนี่ ยกกำลัง30มันก็คือ2คูณ3คูณ4แล้วทั้งหมดนี้ยกกำลัง30นั่นเอง เราก็ใช้สมบัติของเลขยกกำลัง นะครับประกอบกัน2คูณ3คูณ4ทั้งหมดยกกำลัง30ได้2ยกกำลัง30คูณ3ยกกำลัง30คูณ4ยกกำลัง30เราจะใช้ตัวนี้เห็นไหมครับสังเกตว่ามี2กำลัง30มีฐาน2แล้วก็เลขยกกำลังต่างๆกันเหมือนกันแล้ว นะครับเราจะเอาตัวนี้ครับ24ยกกำลัง30คือตัวนี้ไปใช้ช่วยในการแก้โจทย์แก้ตัวเลือกทีละข้อ ลองดูข้อ1ครับ ดูตัวเลือกที่1 24ยกกำลัง30เท่ากับขอโทษ น้อยกว่า2ยกกำลัง20คูณ3ยกกำลัง30คูณ4ยกกำลัง40 2ยก24ยกกำลัง30ก็คืออะไรนะครับก็คือ2กำลัง30คูณ3กำลัง30คูณ4กำลัง30เปรียบเทียบกันกับ2กำลัง20คูณ3กำลัง30คูณ4กำลัง40เอ๊ะเท่ากันรีบตอบแท้เรา เองจะให้มันรีบคิดแต่ข้อแรกเลยบอก ดูสิครับมีคู่ไหนเท่ากันไหมครับ3กำลัง30ตัดออกเลยครับ นะเอา3ยกกำลัง30หารทั้งสองข้างก็หมดไป2กำลัง30ทางซ้ายมี2กำลัง30ทางขวามี2กำลัง20ฐานเท่ากันไหมครับปรับเลขชี้กำลังเท่ากันได้ไหม ทำให้มีบางตัวเลขชี้กำลังเท่ากันได้ไหม ได้2กำลัง30คือ2กำลัง20บวก10 4กำลัง30ทางซ้ายมี4กำลัง30ทางขวามี4กำลัง40ก็ไปจัดการ4กำลัง40เท่ากับ4กำลัง30บวก10ส่วนอีก2ตัวเป็นไงครับ4กำลัง30คงไว้2กำลัง20คงไว้ เหมือนเดิมไหมอันนี้ นะมันเหมือนเดิม แล้วทีนี้ เราก็จะใช้สมบัติของเลขยกกำลังเพิ่มอีกก็คือถ้าเรามี a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n เลขยกกำลังคูณกัน หารเท่ากันให้นำเลขชี้กำลังมา บวกกันนั่นเอง แต่เรามีฝั่งไหนอยู่ครับ เรามีตัวขวาใช่ไหม a ยกกำลัง m บวก n เห็นไหมเนี่ย2ยกกำลัง10 20บวก10ก็คือ a ยกกำลัง m บวก n เพราะฉะนั้นเราก็แยกไอ้2ยกกำลัง20คูณบวก10เป็น2ยกกำลัง10คูณ2ขอโทษ2ยกกำลัง20คูณ2ยกกำลัง10แล้วคูณกับอะไรครับ คูณกับ4ยกกำลัง30เปรียบเทียบกับอะไรครับ2ยกกำลัง20คูณ4ยกกำลัง30คูณ4ยกกำลัง10ตัวไหนตัดได้ครับทีนี้2กำลัง20ตัดออก4ยกกำลัง30ตัดออกเหลืออะไรครับ2กำลัง10น้อยกว่า4ยกกำลัง10เป็นไงเนี่ย เลขอะไรเท่ากัน เลขชี้กำลังเท่ากันก็แสดงว่าเปรียบเทียบฐานได้ฐานเป็นไงครับ2น้อยกว่า4เพราะฉะนั้น2ยกกำลัง10ก็น้อยกว่า2ยกกำลัง2ยกกำลัง10ก็น้อยกว่า4ยกกำลัง10ถูกไหม ถูกครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จริง ทำให้ตัวเลือกข้อ1ผิดสิ ใช่ไหมเพราะก็ถามว่าข้อใดผิดแต่มัน ถูกใช่ไหมมันถูกมันเลย ผิดนะครับ โอเคข้อ1ผิด ข้อ1จริงนะข้อ1จริงแต่มันผิดนะครับ ตัวเลือกที่2ก็จัดการตัวไหนก่อนครับจัดการ24ยกกำลัง30คืออะไรครับ2ยกกำลัง30คูณ3ยกกำลัง30คูณ4ยกกำลัง40อ๋อยกกำลัง30เริ่มแห้งแล้ว4ยกกำลัง30มันจะต้องน้อยกว่า2ยกกำลัง30คูณ3ยกกำลัง20คูณ4ยกกำลัง40ตัวไหนตัดได้2ยกกำลัง30นะครับกระบวนการแบบเดิมเลย ฉะนั้นก็เปลี่ยนฐานเปลี่ยนเลขชี้กำลังของ มี3กำลัง30กับ3กำลัง20ก็เปลี่ยน3กำลัง30ให้เป็นอะไรครับ3กำลัง20บวก บวก10ก็คือคูณด้วยอะไรครับคูณด้วย3กำลัง10แล้วก็คูณกับ4ยกกำลัง30น้อยกว่า3กำลัง20คูณ4กำลัง40ก็เปลี่ยนให้เป็นอะไรครับ4กำลัง30คูณ4กำลัง10นะรัดเลยนะครูรัดเลยนะครับครูรัดกระบวนการเป็น1บรรทัดแล้วก็ตัดออกครับตัวไหนตัดได้3กำลัง20ตัดออก อะไรอีก โอเค4กำลัง30เหลืออะไรครับ3กำลัง10น้อยกว่า4กำลัง10อะไรเท่ากัน เลขชี้กำลังเท่ากันฐาน3น้อยกว่า4แสดงว่า3กำลัง10น้อยกว่า4กำลัง10จริงไหมจริงเพราะฉะนั้นข้อ2ก็ จริงใช่ไหมครับข้อ2เลย ผิด ตัวเลือกที่3 2กำลัง20คูณ3กำลัง40คูณ4กำลัง40น้อยกว่า24กำลัง30ก็เปลี่ยนอะไรก่อนครับ มีข้อนี้น่าจะผิดด้วยเว้ย น้อยกว่าอะไรครับ2กำลัง30คูณ3กำลัง30คูณ4กำลัง30ต้องปรับฐานหมดเลยครับปรับตัวไหนบ้าง2กำลัง20กับ2กำลัง30ปรับตัวไหนครับ ปรับ2กำลัง30เป็น2กำลัง20คูณ2กำลัง10 3กำลัง30กับ3กำลัง40ปรับตัวไหนครับ ปรับฐานกำลัง40เป็น3กำลัง30คูณ3กำลัง10 4กำลัง30กับ4กำลัง10ปรับตัวไหนครับ4กำลัง40เป็น4กำลัง30คูณ4กำลัง10ส่วนตัวที่ไม่ได้ปรับคงเดิม4กำลัง30กับ2กำลัง20ตัวไหนตัดได้ครับก็หายอะไรไปตัวนึง
หายไปสาม
หายไป3กำลัง30คูณ4กำลัง30ตัวไหนตัดได้ครับ2กำลัง20 3กำลัง30 4กำลัง30เหลืออะไรครับ3กำลัง10คูณ4กำลัง10น้อยกว่า2กำลัง10 3ยกกำลัง10คูณ4ยกกำลัง10ใช้สมบัติของเลขยกกำลังอีกข้อหนึ่งก็คือเลขยกกำลังจริงๆเนี่ยเหมือนเราทำ24ยกกำลัง30นะครับเราเมื่อเราแยกฐานมันออกได้ใช่ไหมเราก็สามารถรวมเลขกำลังเลขยกกำลังเข้าไปด้วยกันได้นั่นก็คือ เราสามารถใช้สมบัติก็คือ a ยกกำลัง a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n มันจะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n เรามี a ถูกไหมครับ3 a ยกกำลัง n คือ3ยกกำลัง10 b ยกกำลัง n คือ4ยกกำลัง10เลขชี้กำลังเป็นไงกัน เลขชี้กำลัง เท่ากันดึงออกไปใช่ไหมครับดึงเลขชี้กำลังออกเพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็น3คูณ4ทั้งหมดยกกำลัง10 3คูณ4ก็คือ12 12น้อยกว่า2ใช่ไหม มากกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงครับ ข้อนี้เป็นเท็จข้อนี้ผิดครับ มันจึง ข้อนี้มันจึงถูกข้อนี้